بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله وكفى أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านผู้ชมที่รักครับ กลับมาศึกษาประวัติศาสตร์กรุงเยรูซาเล็ม หรือตารีคุมะดีนะตุลกุดส์กันอีกครั้งหนึ่ง ในครั้งที่ 37 เราได้ ศึกษาแล้วว่า ผลแห่งการที่ ออตโตมันพ่ายแพ้สงคราม และล่าถอย ออกจากดินแดนปาเลสไตน์และทิ้งกรุงเยรูซาเล็มออกไป ก็ทิ้งไม่ได้เต็มใจจะทิ้งแต่ว่าด้วยความพ่ายแพ้ในสมรภูมิที่สู้กับอังกฤษ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เนื่องจาก โลกมุสลิมนั้นได้ตกต่ำมา หลายร้อยปี 200-300 ปี เป็นอย่างน้อย 300-500 ปี ที่หยุดนิ่ง ในทางศิลปวิทยาการหยุดนิ่งในการ ค้นคว้าทางวิทยาศาสตร์และก็ภูมิปัญญาโดยทั่วไปก็เสื่อมลงทั้งนี้ทั้งนั้นเนื่องจากว่าก่อนหน้านั้นเราได้สูญเสียเส้นทางการค้าที่เราครอบครองเส้นทางการค้าของโลกก็คือเส้นทางบกเส้นทางสายไหมทางบกและเส้นทางสายไหมทางทะเลสิ่งนี้ก็ส่งผลทำให้โลกมุสลิมทั้งหมดเลยตั้งแต่พรมแดนจีนไปจนถึงในโมร็อกโกเนี่ยยากจนลงเมื่อคนเรายากจนลงก็การส่งลูกหลานไปเรียนก็จะกลายเป็นเรื่องรองการทำมาหากินก็ทำมาหากินในสเกลในระดับ ที่จำกัดไม่เหมือนกับในช่วงเวลาที่มีการค้าขายที่บูมฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ย ก็ส่งผล ต่อทำให้บรรดาอุลามะเนี่ยมีโลกทัศน์ที่แคบขณะเดียวกันการที่คนจะสร้างนวัตกรรมเนี่ย ก็สร้างนวัตกรรมขึ้นมาในบริบทที่จำกัด เมื่อสร้างนวัตกรรมในบริบทจำกัด ก็ย่อมจะสร้างนวัตกรรมที่ไม่เป็นที่ถูกใจของสังคมผลงานก็ไม่สามารถเป็นนวัตกรรมที่เหมือนกับชนะประกวดอะไรได้เพราะฉะนั้นคนในสังคมก็มองว่านั่งคิดอะไรเนี่ย มาเรียนตามแบบเดิมๆดีกว่าเอาเงินไปละเลงลงไปในการทำห้องแลบเพราะการที่จะทำห้องแลบเนี่ยต้องใช้ทุนทรัพย์ ฟอสฟอรัสมีราคาใช่ไหม แร่ธาตุที่จะนำมาผสมมาในห้องทดลองมีราคา ที่สังคมไม่มีจะกินคุณจะเอาเงินไปละเลงในการทดลองห้องวิทยาศาสตร์นี่ก็เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็ส่งผลทำให้โลกมุสลิมตั้งแต่ พรมแดนจีนจนถึงโมร็อกโกเนี่ยตกต่ำลง ในขณะที่ในยุโรป พวกเขามีชัยชนะเหนือเส้นทางการค้า ก็เป็นผู้ตักตวงผลกำไรแทนเอาตัวอย่างที่ง่ายๆก็คืออย่างมาลากา มาลากาเป็นรัฐสุลต่านที่ร่ำรวยมากเพราะฉะนั้นเมื่อรัฐสุลต่านมาลาการ่ำรวย สุลต่านก็สามารถที่จะอุปถัมภ์ปอเนาะอุปถัมภ์บัดรซาอุปถัมภ์อุลามาอุปถัมภ์ แล้วก็ทำให้บ้านเมืองสวยสดงดงามแต่พอโปรตุเกสเข้าทำลาย รัฐสุลต่านมาลากา สุลต่านก็หนี นะปิดพระราชวังหนีกันไปบ้านแตกสลายขาด ดังนั้นอุลามาที่หลงเหลืออยู่ในรัฐสุลต่านมาลากา นักเรียนศาสนาที่หลงเหลืออยู่ในรัฐสุลต่านมาลากาก็ต้องเคว้งคว้างปราศจากผู้ที่จะอุปถัมภ์ ภายในเวลา30ปีเด็กรุ่นใหม่ที่จะทยอยเข้าสู่ปอเนาะเข้าสู่โรงเรียนสอนศาสนาที่เต็มไปด้วยอุลามาเก่งๆแล้วก็ มีปัญญาเฉียบแหลมก็กลายเป็นตกอยู่ในสภาพที่ทุกคนก็ ไม่มีผู้อุปถัมภ์แล้วก็ตกอยู่ในภาวะที่ทิศทางของสังคมจะไปยังไงในเมื่อทั้งหมดอยู่ในกำมือของโปรตุเกส ซึ่งเคร่งครัด ในพระศาสนาจักรมากแต่โปรตุเกสก็เพิ่งประสบความสำเร็จในการขับไล่มุสลิมออกจากแผ่นดินสเปนเช่นเดียวกันดังนั้นแหละในการที่กองทัพออตโตมัน พ่ายแพ้อังกฤษแล้วก็ล่าถอยออกจากปาเลสไตน์และล่าถอยออกจากกรุงเยรูซาเล็ม ก็อัดดัต อิลาอิซดิยาด عدد اليهود في فلسطين عموما والقدس خصوصا ก็จึงส่งผลทำให้จำนวนของ ชาวยิว ที่อพยพมาจากยุโรปมีจำนวนพุ่งมากขึ้น ในดินแดนปาเลสไตน์แต่ที่มากที่สุด ก็คือในกรุงเยรูซาเล็ม ว่าชิรออิฮิมลิลอาราดีวะมุซาอิดะติล บริตอนียีนละหุม พวกเขาก็สามารถที่จะหอบเงินจากยุโรปมาเพื่อที่จะ ซื้อที่ดินจากบรรดาชาวอาหรับที่ยากจนเหล่านี้ได้และไม่ได้เพียงเท่านั้นอังกฤษก็เป็นแบ็ก อุปถัมภ์หรือสนับสนุนอยู่เบื้องหลัง อัดดาอิลา อิสติยาอิลมุกัดดิซีน มินมุสลิมีนวะมัซีฮียีนส่งผลทำให้ กรุงเยรูซาเล็มซึ่งเป็น เมืองศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่ศักดิ์สิทธิ์แบบวัตถุมงคลไม่ใช่นะเป็นเมืองศักดิ์สิทธิ์ก็คือได้รับการอิฮติรอมได้รับการเคารพผู้คนต่างปรารถนาที่จะมาละหมาด ที่ในบริเวณมัสยิดอักซออย่างเป็นต้นทั้งมุสลิมและก็ทั้งชาวคริสต์ เป็นอาหรับส่งผลทำให้เกิดความปั่นป่วน แล้วก็วิตกกังวลในอนาคต ฟะกอมัตอามาลูชักบินฟีสนะตัยน์ในความสับสนนี้ก็ส่งผลทำให้อาหรับมุสลิมและก็อาหรับคริสต์เนี่ย พากัน ก่อกบฏ ต่ออังกฤษที่เข้ามาปกครองคล้ายๆว่าเริ่มแต่ประท้วงก่อนแบบประมาณนี้ เหตุใดคุณจึงให้สิทธิแก่ชาวยิวทั้งที่เขาจากดินแดนนี้ไปตั้ง 2,000 ปีแล้วอย่างเป็นต้นมันเป็นตรรกะที่เข้าใจง่ายๆในประเทศไทยเนี่ยในบุรีรัมย์ในนครราชสีมาในลพบุรีและก็จังหวัดอื่นๆมีร่องรอยของปราสาทเขมรอยู่ ซึ่งสร้างไว้ตั้งพันกว่าปีตรรกะง่ายๆไม่ต้องไปถึง 2,000 ปีอย่างที่ชาวยิวเคยอยู่ในดินแดนปาเลสไตน์ 2,000 ปีแล้วก็จากไปจะเอาสิทธิ์อะไรที่จะกลับมาอยู่ เอาแค่ตรงเนี้ยว่าจะให้ขอมกลับมาอยู่ไหมถ้าเกิดมีกระบวนการขอมเสรี ก่อตั้งขึ้นในจังหวัดใดจังหวัดหนึ่งในกัมพูชา แล้วก็เรียกร้องต่อสหประชาชาติเรียกร้องต่ออาเซียน ให้ไทยคืนดินแดนโอ้โหที่กี่จังหวัดครับ ที่มีร่องรอยของปราสาทเขมรตรรกะนี้ใช้ได้ไหม ถ้าคนไทยยอมรับได้ ก็อาหรับจะได้เรียนรู้และก็เลียนแบบ ถ้าสังคมไทยยอมรับได้ ในอังกฤษ ก็มีกำแพงของจักรพรรดิฮาเดรียนจักรพรรดิโรมัน โรมันไม่ใช่อังกฤษ ดังนั้นถ้าเกิดมีใครที่ไปตอนนี้ตรวจ DNA สามารถตรวจ DNA ได้ ตรวจ DNA พบว่าเป็น DNA ของชาวโรมัน ซึ่งไม่ใช่ฝรั่งเศสไม่ใช่โปรตุเกสไม่ใช่อิตาลีพวกเขาเป็นโรมัน เป็นพวกลาตินลาเตียอุม เพราะฉะนั้นเขาจะตั้งขบวนการโรมันเสรีขึ้นมาเพื่อทวงดินแดน ของโรมันในอังกฤษอังกฤษจะให้ไหมอย่าว่าแต่อังกฤษจะไปให้ดินแดนอาหรับแก่ชาวยิวเลย ลองทำตัวเองก่อนว่าตัวเองจะให้ดินแดนนี้แก่ชาวโรมันไหม หรือ ขบวนการ ของชาวอินเดียนแดงที่เรียกร้อง เอาแค่ไม่ต้องเอาทั้งประเทศอเมริกาเอาแค่กรุงนิวยอร์กขอเกาะนิวยอร์กคืน นะขายไปเท่าไหร่ก็ขอซื้อคืน ซื้อคืนทั้งหมดไม่มันจะดูไม่สมเหตุสมผลก็ขอซื้อบางส่วนของ1 ใน 5ของเกาะนิวยอร์ก ถ้าอเมริกาทำได้ ก็ค่อยมาสนับสนุนรัฐอิสราเอลอันนี้เป็นต้นก็เป็นเรื่องที่ สามารถเข้าใจได้นั้นในกบฏ หรือว่าการปฏิวัติซารุตินบูรอก การปฏิวัติ บูรอก บูรอกก็เป็นชื่อที่เป็น บารักัตที่นำมาจากบูรอกที่เป็นพาหนะของซัยยิดนานบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่ได้ขี่บูรอกมาจาก มักกะห์มายังกรุงเยรูซาเล็ม กุติละคิลาลูฮาอาดะดุนมินัลยะฮูด ซึ่งในการปฏิวัติในครั้งนี้ก็ต่อสู้กันของบรรดาคนที่เป็นเจ้าของถิ่นคืออาหรับที่เป็นคริสต์และอาหรับที่เป็นมุสลิม กับบรรดาชาวยิวที่อพยพเข้ามา ชาวยิวก็เสียชีวิตเป็นจำนวนไม่น้อย อามิลบิรตอนียูนอะลาอิคมาดิฮาดิฮิอัลซารอตเพราะฉะนั้นอังกฤษก็ไม่รอช้าในการที่จะ ตรงเข้าปราบปรามด้วยความรุนแรง รับไม่ได้ที่บรรดาเจ้าของประเทศเจ้าของดินแดนที่เป็นอาหรับคริสต์และก็อาหรับมุสลิมเนี่ย จะมาทำร้ายชาวยิวที่อพยพเข้ามา วะซาฮมุฟีญะอัลยะฮูด ยัสตะกิรูนะฟีอัลมะดีนะติอันตอรีกิบินาอิฮิมลิอิฮยาอินสุกนียะตินกามิละตินฟีชิมาลินวะกอรบิลมะดีนะห์เพราะฉะนั้นชาวอังกฤษก็ยังช่วยปกป้องชาวอิสราเอลนะชาวตอนนี้ยังเป็นชาวยิวอยู่ที่อพยพเข้ามาซื้อดินแดนอพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐานใน ดินแดนปาเลสไตน์แล้วก็ปราบปรามพวก เจ้าของประเทศเจ้าของดินแดนเดิมที่เป็นอาหรับคริสต์และอาหรับมุสลิมอย่างรุนแรงตรงนี้เองก็ทำให้ชาวยิวเนี่ยสามารถที่จะผ่อนคลายหรือรู้สึกโล่งอกไปได้และก็อังกฤษก็ยังจัดสรรว่าถ้างั้นชาวยิวควรจะ มีย่านเฉพาะในกรุงเยรูซาเล็ม ที่พวกเขาจะได้อยู่ก็คือในด้านทางตะวันตกเฉียงเหนือของกรุงเยรูซาเล็มเพราะฉะนั้นอินชาอัลลอฮ์เราก็ได้เห็นแล้ว ว่านี่เป็นการขับเคลื่อน ของอังกฤษอย่างไรในการช่วยเหลือชาวยิวที่อพยพมาจากยุโรปให้เข้ามายึดครองดินแดนปาเลสไตน์ทั้งที่พวกเขาทิ้งดินแดนนี้ไป 2,000 ปีแล้วเพราะฉะนั้นไม่มีตรรกะใดๆในโลกที่ผู้คนที่ทิ้งดินแดนไปถึง 2,000 ปีจะกลับมาทวงสิทธิ์ก็ไม่ต้องอะไร ในกฎหมายไทยการแม้กระทั่งการครอบครองที่ดิน ครอบครองแบบปฏิปักษ์กี่ปีเองครับไม่ต้องถึงพันปีด้วยซ้ำแต่เอาละเราก็คิดว่าเป็นหน้าที่ของ บรรดาผู้ศรัทธาในการสร้างความเข้าใจแก่ชาวโลก และเป็นหน้าที่ของชาวโลกในการที่จะเอาใจเขามาใส่ใจเราอินชาอัลลอฮ์ตะอาลา เราก็จบ การเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของกรุงเยรูซาเล็มในตอนที่38และจะต่อในตอนที่39อินชาอัลลอฮ์ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์